ยายเอาไม่ไหวชวนตาก่อนเร็ว ชวนตาทองก่อนเร็ว ตาไปชวนตาทองก่อน
ดิฉันเด็กๆก็เคย มาใช้ชีวิตอยู่ เราก็ขอ ความยินดีกับชาวบ้านดงน้อยนะคะที่มีแหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้น ค่ะสมัยนั้นที่แหละจะเป็นคนของเราแต่ว่าเป็นคน ส่วนของที่ขายก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าไม่ห่วงของที่ขายเชิญไหว้ที่เดียวกันก็ได้ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
อยู่ตรงเนี้ยที่มันอุ้มน้ำมันจะเป็นแอ่งกระทะข้างใน
ค่ะขอบคุณนักข่าวจากสสวทนะคะจังหวัดเลยที่วันนี้ได้เดินทางมาบำรุงวัดบำรุงหมู่บ้าน เป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ และก็จะมีค่าบริหารจัดการของคณะกรรมการเล็กน้อย
น้อยมีหอยกับหมี ของน้อยมีหอยกับหมี
เอาเร็ว
ดงน้อยมีหอยกับหมี
พูดกลับไหมครับ
ใหญ่มาก